สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องของปกป้องปายวันเสาร์วันไทยทุกมุมทุกแก่ครับผม พบกับช่องอ้ายส้มไหมไทยมีแฮงมีแฮงเช้า เสาร์วันเสาร์ที่ 9 ธันวา 2566 ครับพี่น้องปกป้องไป มื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับ วันหยุด 3 มื้อเนาะ มื้ออื่นก็วันที่ 10 คือวันรัฐธรรมนูญ วันจันทร์ก็หยุดชดเชย ก็เลยบ่มีหยังลงคลิปให้พี่น้องปกป้องไปเบิ่ง ก็เอาทาฮั้ว ทาสีฮั้วอีกเหมือนเดิมนะ สิพาไปชมก่อนทาและหลังทาพี่น้องเอ้ย ครับ ฮั้วหลังบ้านก่อนทา ก่อนทาได้เที่ยวดิ ทามาลัดป่ามาแล้วดิ ทามาแล้ว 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 ปึ๊ด เรียบร้อย เอาจนผ่าน ขอบคุณในการติดตามรับชม ขอบคุณแฟนคลับ FC ของอ้ายส้มไหมไทยมีแฮงมีแฮงซาวใน YouTube ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อ สุขจงมีแก่พี่น้อง FC ทุกคนทุกคนครับ สวัสดีครับ